ถอนกำลังครับ หลังจบภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานวินซิ่งสลิงทองคำ ทีมงานรถแบ็คโฮ หจกคำเหมือนแก้ว เก้าห้าหนึ่ง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ จากห้วยเม็กกาฬสินธุ์ครับต้นทางที่กำลังจะเคลื่อนย้ายออกสำหรับวินซิ่งสลิงทองคำจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ปลายทางมีงานต่อ อ่ามีงานต่อที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ก็บินด่วนครับ จบภารกิจ ที่ ห้วยเม็ก กาฬสินธุ์ เป็นรถแบ็คโฮ โคมาสุ พี ซี หนึ่งสองแปด ยู เอส นะครับของทีมงานหจกคำเหมือดแก้ว ติดโลมา สองวัน แล้วก็มาขึ้นในวันที่สาม สองวันกว่าๆที่อยู่ในโคลน พร้อมขึ้นเทรลเลอร์ ระยะทางจาก ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ไปที่กระสังบุรีรัมย์นะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อย ห้าสิบกิโล เจอรักทักโบก นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ติดต่อเรียกใช้บริการ ล็อกโซ่ให้แน่นหนา ห้าขุนพลครับนำทีมโดยช่างอุ้ย ช่างหมิง ช่างโก้ช่างก๊อฟ และก็ช่างต้า
เราจะไปทางไหนครับ อาตาเขาไปออกเขาจะไป ทางทางซ้าย
คือถ้าเราไม่ล็อกไว้เนี่ยรับรองว่าหล่นหายแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นสายด่วน ไปถึงหน้างานอาจจะเหลือแต่เทรลเลอร์ก็ได้ นะครับ เพราะว่าจวดเหลือเกินช่วงนี้ช่างอุ้ย ข้ามทวีปข้ามจังหวัด เหลือแต่ข้ามมหาสมุทร เจ้าไปได้เสา บ้านมาแต่ไสนะ
อืมบูชาเพิ่นมา เพิ่นเสียไปให้ไม่ค่อยเหยียบเพิ่นไปรูปพระธาตุ
บ่ เจ้าเลยขอ
ดีได้มาทันเหยียบไปนั่นสี่ห้าต้นแล้ว
อ๋อ เอาไปเอาไปให้แมคโครเหยียบขึ้น
เลยบูชา
ถ้าเกิดว่า ช่างอุ้ยมาก่อนหน้านั้นเนาะ ตอนที่เอาไม้มากองเนาะ ได้ไปทำ
เสียง
เพิงพัก
เออ
เถียงกระท่อมเถียงนาอย่างดีเลย
บ้านทรงไทยอย่างสวยเสาแปดเหลี่ยมของโบราณ ไม้จิกอย่างดี
ร่วงไหมนี่ ไม่ร่วงนะ วันนั้นที่ไป ละหารทรายบุรีรัมย์ เนี่ยร่วงลงมาแล้วไปถู ถูกับถนนลาดยางนี่ขาดเลย
ขาดเลย ว่าตกใส่ทางขาดเลย ตกแป๊ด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 ออกก็ขาดตัวนี้ขาด
มัดเอาไว้ครับ ปลายทางกระสังบุรีรัมย์ เจอกันหรือว่าระหว่างทางอาจจะ มีต้องมีแวะมีอะไรหรือเปล่าก็ คอยติดตามกัน พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ก็นู่นเลยดิ่งเข้าสตึก
อะไรรออยู่ในหม้อ
เราจะไปเลี้ยวออกจากทางหลักที่สตึก บุรีรัมย์ มีตั๋ว วี ไอ พี ด้านหน้า แล้วก็ตั๋ว วี วี ไอ พี นะครับ ตั๋ว วี วี ไอ พี นี่ก็จะ สบายหน่อย กินลมชมวิวแซวสาว นี่อยู่ด้านหลังนี่แหละใต้ท้องรถวิน ก็อาจจะมีน้ำมันเครื่องหยด นี่ครับถังน้ำครับเตรียมมาอาบอย่างดีเลยรอบนี้ ก็เหมือนคณะหมอลำคณะหนึ่งแหละครับ คำไหนนอนนั่น ตอนนี้ที่กระสังบุรีรัมย์ตั้งเวทีรอแล้ว อ่า รอแต่นักแสดงไปทำการแสดงครับ นักแสดงนำก็จะเป็นช่างอุ้ย ไปนู่นเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่ กระสัง บุรีรัมย์